สวัสดีครับ ทุกท่านครับ สว่านไร้สาย มากิตรา เงียบ ผมวัดเบิ่งแบตแล้วแบตเต็ม เอามาเช็คเบิ่งว่ามันเป็นหยัง มันจะเป็นที่อะไร ผู้ใดมีสว่านไร้สายก็ซ่อมเองก็ได้บ่ต้องไปหอดมือช่างเด้อครับเด้อ ค่อยร้อยถอดน็อตออกมาไว้ถ่าแล้ว เนี่ยก็ถอดออกจากหูแล้ว เนี่ยอยู่ในเนี้ยถอดออกมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยเอามากองไว้ตรงนี้ ทีนี้ การแงะ ไอ้กล้องวัดไฟแงะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันแตกออก แต่ระวังมันสาดเดี๋ยววางไว้ดีๆ แล้วก็ค่อยแงะ นี่ เปิดออกแบบนี้ โอเค ทุกอย่างให้อยู่ในจุดเขา ก็คือวัดเบิ้งแล้วเนาะ เขาตั้งอันนี้ ตั้งที่เสียงก่อน เนี่ย อันนี้เพิ่นมานี่ พอเพิ่นมานี่แล้ว เขาก็แท่งไว้ละ นี่แล้วก็ นี่มันบ่มา ครับ นี่ คือ การวัดแล้วสวิตช์มันบ่ผ่านครับสวิตช์ตัวนี้ล่ะเนี่ย มันเสีย มอเตอร์เขาอยากรู้ว่ามอเตอร์เสียบ่เสีย เขามาเห็นสิ มอเตอร์เนี่ยมันกินไฟ12โวลต์12โวลต์เนาะเนี่ยโดยดูจากนี้นะครับเนี่ย จากนี้ก็ได้นี่ 10.8 โวลต์ถึง12โวลต์เนี่ยเห็นเนาะนี่ 10.8 ถึง 12อ้าวไม่เป็นไรทีนี้เขามาแกะตัวนี้ออก เขามาทดสอบว่าตัวนี้เสียบ่ เขาอยากทราบว่าตัวนี้จะเสียไหม เนี่ยซ่อมเองก็ได้ ไม่ต้องไปพึ่งช่างหมดซะทุกเรื่องก็ดีเพราะว่าช่างงานเยอะอยู่แล้ว มันเมื่อยงานมันหลายเฮ็ดเองแน่ พอซ่อมเองได้ก็ซ่อมอย่ายากต่อสร้างหลาย มันเมื่อย อันนี้อุปกรณ์ก็คือหม้อแบตเท่านี้เห็นป่ะครับเนี่ย ไปต่อสายมาเนี่ยหม้อแบต12โวลต์เท่านี้ละหม้อแบตรถยนต์เรานี่แหละ อันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ แต่คันเราถอดออกแล้วเราใส่จังไดก็ได้ดอกมันก็จะหมุนติ้วๆโลดละนี่จี้เลยครับนี่จี้เลยนี่ เนี่ย วันนี้เขาจี้ซ้ายจี้ขวาลองเบิ่ง มอเตอร์ใช้ได้ สวิตช์เสีย บาดนี้เราค่อยไปตามหาสวิตช์ตัวนี้มา หรือถ้าผมแกะซ่อมได้ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับ อันดับแรกผมสิลองรื้อซ่อมเบิ่ง กะเทื่อหมู่เจ้าเอาไปซ่อมเอง ได้อาศัยเจ้าของ บ่ต้องไปอาศัยช่างอีกต่อไป โอเคครับ บ๊ายบาย